สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ช่องสาระพันไม้ จะพาเพื่อนๆมาพบกับต้นคล้าขุนแผนนะครับเพื่อน เป็นไม้มงคลนะครับปลูกในบ้านแล้วดีนะครับจะมีคนรักคนชอบ คนหลงนะครับเหมือนชื่อของเขาคือคล้าขุนแผนนะครับเพื่อน เพื่อนมาดูลักษณะ ลำต้นและกระใบเขากันครับนี่ลำต้นก็จะเป็น แตกมีหัวข้างในแตกหน่อ นะครับออกมาแบบนี้นะครับนี่ครับแตกหน่อครับ แล้วก็แตกใบนะครับใบเขาใต้ใบเขาจะเป็นออกสีออก ออก ออก ออกชมพูเข้มนะครับอมน้ำตาลนะครับอันนี้อันนี้คือใต้ใบเขานะครับดูลักษณะใต้ใบ แล้ว ตรงนะครับตรงหน้าใบเขาจะเป็นสีเขียวมี สีขาวแทรกอยู่เป็นเหมือนใบพัดนะครับ นะครับลักษณะใบเขาจะเป็นแบบนี้ครับเพื่อน อันนี้คือต้นคล้าขุนแผนนะครับเพื่อน นี่ครับ ปลูกในกระถางครับเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับ ปลูกแล้วก็จะมีคน รักคนชอบคนหลงนะครับ ต้นนี้เป็นไม้มงคลนะครับที่ปลูกในบ้านแล้วดีนะครับ นะครับเสริมบารมีนะครับ ดูแลสวยงามดูใบเขาครับสวยครับเพื่อนๆการขยายพันธุ์ก็ไม่ยากกันเพื่อนก็ขยายพันธุ์ด้วยวิธี แยกหน่อนะครับเห็นไหมครับก็มีหน่อ ออกหน่อออกกอครับแล้วก็แตกรากออกมาแตกหน่อใหม่นะครับแล้วก็ ใช้หน่อใหม่เนี่ยนะครับ ที่มีรากติดไปขยายปลูกอีกทีนึงนะก็จะแตก ออกมาเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนนี่ครับทรงเขาก็สวยนะครับใบเขาก็สวย นะครับเพื่อน นี่ครับใบสวยครับ เป็นไม้มงคลอีกชนิดนึงนะครับที่น่าปลูกไว้ในบ้านนะครับ ต้นคล้าขุนแผนนะครับเพื่อน สวยงามครับ นะครับให้เพื่อนอยากให้เพื่อนหามาปลูกนะครับปลูกแล้วก็จะมีคน รักคนชอบนะครับเพื่อนๆเหมือนกับชื่อของเขาครับคล้าขุนแผนนะครับเพื่อน นี่ครับสวยงามครับ ถ้าใครมี บ้านก็หามาปลูกนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กับห้อง ช่องสาระพันไม้ของผมด้วยนะครับเพื่อนๆ จะมีพันไม้ ดีๆมาแนะนำเพื่อนให้ปลูกกันนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ